สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเพจคณิตศาสตร์ by chayaz เนาะเป็นรอบที่สองนะคะที่ได้ทำคลิปจริงๆเนี่ยเป็นหัวข้อเดียวกันเลยนะคะ เรื่องการให้เหตุผลแต่ว่าในคลิปแรกที่ทำไปวันนี้นะคะ เป็นการให้เหตุผลที่ใช้ข้อสอบจริงของอ่าสพฐนะคะ เป็นครูผู้ช่วยสพฐก็ได้ทำการเฉลยไปห้าข้อเนาะอันนั้นจริงๆก็น้องๆสามารถไปดูคลิปนั้นได้นะคะ ก็คือเป็นเนื้อหามัธยมเหมือนกันนะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับข้อสอบการให้เหตุผล O-net ม หก นะคะ รวบรวมมาตั้งแต่ปี สี่เก้า จนถึงปีล่าสุดเลยปีการศึกษา หกสาม นะคะ ที่สอบไปเมื่อเนี่ยเมื่อ สามสี่ เดือนที่ผ่านมานะคะอ่ะวันนี้นะคะเราจะมาขึ้นหัวข้อการให้เหตุผล ซึ่งจะทำวันละสิบข้ออย่างที่ได้บอกไปนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวไปเริ่มกันที่ข้อหนึ่งเลยเนาะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe คณิตศาสตร์ by chayaz แล้วก็เพจคณิตศาสตร์ by chayaz ด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันที่ข้อหนึ่งเลยค่ะ อ่าข้อนี้นะคะให้เหตุมาสามข้อข้อแรกก็คือไม่มีคนขยันคนไหนเลยที่เป็นคนตกงาน keyword คือคำว่าไม่มี ข้อสองบอกว่ามีคนตกงานที่เป็นคนใช้เงินเก่ง ข้อสามบอกว่ามีคนขยันที่ไม่เป็นคนใช้เงินเก่ง อันนี้มีทั้งหมดสามเซตนะคะ ถ้าเราจะวาดสามวงกลมเนาะอ่ะอันแรกให้เป็นตัวนี้ก่อน ไม่มีคนขยันคนไหนที่เป็นคนตกงาน แสดงว่าถ้าเป็นถ้าขยันก็จะไม่ได้เป็นคนตกงานอ่าก็คืออยู่คนละวงเลย หมายความว่าเนี่ยไม่มีคนไม่มีคนที่ขยันคนไหนเป็นคนตกงานเห็นไหมก็คือวงกลมเนี่ยมันไม่เกี่ยวกันนะคะ ข้อสองอ่ะอันนี้ใช้แล้วติ๊กถูก ข้อสองบอกว่ามีคนตกงานที่เป็นคนใช้เงินเก่งคำว่ามีในที่นี้หมายความว่าบางคนนะคะ ไม่ได้หมายความว่าคนตกงานทุกคนจะต้องใช้เงินเก่งนะคำว่ามีหมายความว่าบางคน ข้อสามก็เหมือนกัน มีคนขยันที่ไม่เป็นคนใช้เงินเก่งหมายความว่าไง หมายความว่าอาจจะมีบางคนที่ใช้เงินเก่ง เพราะฉะนั้นไอ้วงกลมใช้เงินเก่งเนี่ยเราจะนำมาเกี่ยวกับตรงนี้ทั้งสองส่วนเลย อันนี้ก็คือใช้เงินเก่งอ่ะแล้วมาดูอีกทีนึงนะ ไม่มีคนขยันคนไหนเลยที่ตกงานจริงไหมวงกลมขยันไม่ชวนตกงาน แสดงว่าข้อหนึ่งเราวาดถูกละ ข้อสองบอกว่ามีคนตกงานที่ใช้เงินเก่ง ตกงานแล้วใช้เงินเก่งด้วยก็คือนี่เลยบริเวณนี้ ข้อสามบอกว่ามีคนขยันที่ไม่เป็นคนใช้เงินเก่งนี่ก็คือไม่ได้ใช้เงินเก่งนะคะก็คือบริเวณขยันอย่างเดียว คราวนี้โจทย์บอกว่าผลในข้อใดต่อไปนี้เป็นการสรุปผลจากเหตุข้างต้นที่เป็นแบบสมเหตุสมผลกอไก่บอกว่ามีคนขยันที่เป็นคนใช้เงินเก่ง มีไหมคนขยันที่ใช้เงินเก่ง มีถูกไหมก็คือบริเวณนี้อ่ะเก็บไว้ก่อน มีคนใช้เงินเก่งที่เป็นคนตกงาน ถูกไหมก็ถูก มีคนใช้เงินเก่งที่เป็นคนขยัน ถูกไหมก็ถูก เขาบอกว่ามีคนตกงานที่เป็นคนขยัน จริงๆโจทย์ข้อนี้เขาน่าจะถามว่าไม่สมเหตุสมผลนะ เพราะว่าทุกอันที่พูดมาสามอันอ่ะใช่หมดเลย อันนี้ตกคำว่าไม่เข้าไปนะคะ อันนี้มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะเพราะว่าขยันแล้วใช้เงินเก่งอ่ะก็มี ตกงานแล้วใช้เงินเก่งก็มี ใช้เงินเก่งแล้วขยันก็มี แต่ไม่มีคนไหนที่ตกงานแล้วเป็นคนขยันเลย จริงๆ อันนี้ต้องเติมคำว่าไม่ลงไปนะคะ อันนี้ก็จะตอบช้อยข้ององูนะคะ ก็คือแตกต่างจากคนอื่นเลย อ่า นี่ก็คือข้อที่หนึ่งนะคะ แปลไทยเป็นไทยดีๆ ข้อสองบอกว่าจงพิจารณาข้อความต่อไปนี้ ข้อหนึ่งบอกว่านักกีฬาทุกคนมีสุขภาพดี อ่ะ อันนี้เราวาดก่อน ก็ให้ข้างในเป็นนักกีฬาแล้วกัน เขียนเก็บไว้ด้วยเนาะ นักกีฬาทุกคน สุขภาพดี ต่อมา คนที่มีสุขภาพดีบางคนเป็นคนดี อ่ะ เราจะเอามาเกี่ยว บางคนก็ไม่ได้หมายความว่าทุกส่วนใช่ไหม อันนี้ก็ให้เป็นบางคนละกัน อันนี้เป็นวงกลมของคนดีนะคะ อันนี้ก็ใช้ไปละ ต่อมาบอกว่าพาราดอนเป็นนักกีฬาและเป็นคนดี เราลองดูสิคะว่าอยู่ตรงไหนได้บ้าง พาราดอนเป็นนักกีฬาและเป็นคนดีแสดงว่าต้องอยู่บริเวณนี้ อ่ะ เขาถามว่าแผนภาพในข้อใดมีความเป็นไปได้ที่จะสอดคล้องกับข้อความข้างต้น เมื่อจุดแทนพาราดอน จุดก็คือที่พี่ไฮไลท์สีฟ้าๆตรงนี้นะคะ อ่ะ ลองดูซิว่าอันไหนน่าจะถูก ข้อหนึ่งเนี่ยผิดเลย เหตุผลเพราะว่าเราสังเกตนะ ไอ้วงกลมคนดีเนี่ยมันจะต้องเกี่ยวทั้งสองวงที่อยู่ข้างใน อ่ะ คราวนี้ดูข้อสามกับข้อสองแล้วก็ข้อสี่ วงกลมเนี่ยหน้าตาคล้ายๆกันเลย สิ่งที่แตกต่างกันคือจุดถูกไหม จุดจะต้องอยู่ในวงกลมทั้งสามอัน ซึ่งข้อสองเนี่ยไม่ใช่ ตัดทิ้ง ข้อนี้ก็ไม่ใช่ ตัดทิ้ง มีข้อเดียวนะคะ ก็คือข้อสี่ที่วงกลมเนี่ยอยู่ในจุดทั้งสามอันนะคะ เอ่อ ที่จุดอยู่ในวงกลมทั้งสามอันนะคะ อ่ะ ข้อสามบอกว่าจงพิจารณาข้อความต่อไปนี้ คนตีกอล์ฟทุกคนเป็นคนสายตาดี มีคำว่าทุกคนอีกแล้ว ถ้าอย่างนั้นวาดรูปก่อนเลยเนาะ ตีกอล์ฟทุกคนเป็นคนสายตาดี อันนี้คือตีกอล์ฟทุกคนสายตาดี ข้อสองบอกว่าคนที่ตีกอล์ฟได้ไกลกว่าสามร้อยหลาบางคนสายตาดี อันนี้ก็คือวงกลมอันใหม่ อันนี้คือไกลกว่าสามร้อยหลา เขาใช้คำว่าบางคนบางคนหมายความว่าต้องเกี่ยวแค่บางส่วนเนาะ แล้วข้อสามบอกว่าธงชัยตีกอล์ฟเก่งแต่ตีไม่ไกลกว่าสามร้อยหลาตีกอล์ฟเก่ง ตีกอล์ฟเก่งก็คือบริเวณ อันเล็กๆตรงนี้เนาะก็คือตีเก่งนะแต่ไม่ไกลกว่าสามร้อยถ้าเราชนตรงนี้ด้วยหมายความว่ามันไกลเพราะฉะนั้นตีกอล์ฟเก่งแต่ไม่ไกลกว่าสามร้อยอยู่ตรงไหนได้บ้างก็จะอยู่ได้ที่บริเวณนี้ก็คือห้ามเข้าไปในวงกลมสามร้อยหลาเลยเขาถามว่าแผนภาพในข้อไหนต่อไปนี้ที่มีความเป็นไปได้กับข้อความสามข้อข้างต้นเมื่อจุดแทนธงชัยจุดในที่นี้ก็คือที่พี่ไฮไลท์สีเหลืองๆนะคะ อ่ะเราลองดูกันก่อนนะอย่างแรกเลยข้อสองเนี่ยตัดทิ้งได้เลยไม่ใช่แน่ๆนะคะมันไม่ได้ซ้อนกันอยู่แบบนี้ ข้อหนึ่งกับข้อสามวงกลมคล้ายกันข้อสี่วงกลมก็คล้ายกันแต่ต่างกันที่จุด จุดในที่นี้นะคะจะต้องอยู่ใน วงกลมฝั่งนี้อันเดียวเท่านั้น ซึ่ง ข้อที่ไม่ใช่เนี่ยคือข้อสามตัดทิ้งไปก่อนเหลือหนึ่งกับสี่หนึ่งต่างกันตรงที่ว่าอยู่ในวงกลมสามช่องแต่สี่ต่างกันตรงที่ว่าอยู่ในวงกลมแค่อันเนี้ยสองอันซึ่งถ้าสมมติเราจุดตรงเนี้ยหมายความว่าอยู่ในไหนอยู่ในตีกอล์ฟละหนึ่งอยู่ในสายตาดีละหนึ่งแต่ไม่ได้อยู่ไกลกว่าสามร้อยหลาถูกไหมเพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกนะคะก็คือข้อสี่อันเนี้ยคือเชื่อว่าทุกคนน่ะอาจจะมีหลายคนนะที่สามารถวาดแผนภาพได้แต่พอวาดเองเราไม่ได้เทียบจากช้อยอะหรือว่าพอเทียบเสร็จแล้วแบบเกิดความงงว่าเฮ้ยแล้วจุดต้องอยู่ตรงไหนเพราะฉะนั้นอย่างแรกนะคะเช็ควงกลมก่อนเช็คการวางแผนผังวงกลมแล้วค่อยมาดูว่าจุดเนี่ยจะไปใส่ตรงไหนได้บ้างนะคะ ข้อสี่บอกว่าจากรูปแบบทั่วไปแล้วก็กำหนดให้มาเป็นแบบนี้โดยการให้เหตุผลแบบอุปนัย สอง เอ ลบ บี บวก ซี มีค่าเท่าไหร่เพราะฉะนั้นก่อนที่จะหาค่าได้นะคะต้องหาค่า เอ บี ซี ให้ได้ก่อนเราก็มาดูตรงนี้ เจ็ดใช่ไหม สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด เจ็ดสิบเจ็ดต่างกันตรงไหนโดยที่มันมีตัวนี้มาด้วยตัว จุดจุดจุดก็คือไปเรื่อยๆจนถึงที่ข้างบนเนี่ยเป็นเจ็ดสิบเจ็ดวิธีการดูก็เหมือนเราท่องแม่สูตรคูณอันนี้เกิดจากเจ็ดคูณหนึ่ง เจ็ดคูณสอง เจ็ดคูณสามและอันสุดท้ายคือเจ็ดคูณสิบเอ็ดแปลว่าทำแบบเนี้ยไล่ไปเลยตั้งแต่เจ็ดคูณหนึ่งยันเจ็ดคูณสิบเอ็ดต่อมา หนึ่งตรงนี้มาจากไหนนี่มาจากตรงนี้ สองมาจากไหนมาจากตรงนี้สามมาจากไหนมาจากตรงนี้แสดงว่า A ตรงเนี้ยก็ต้องมีค่าเป็นสิบเอ็ดได้ A แล้วถูกไหมเหลือ B กับ C นะคะ ต่อมามาดูตรงนี้ สอง สี่ หก ไล่ไปเรื่อยๆแต่จริงๆมันมีวิธีการดูที่ง่ายกว่านั้นก็คือ หนึ่งคูณสอง สองคูณสอง สามคูณสองเพราะฉะนั้น B ถ้าจับคูณสองก็จะมีค่าเป็นยี่สิบสองอ่าต่อมาหา C ได้ละให้ทุกคนสังเกตนะ ถ้าจะหาค่า C สองคูณสอง สี่คูณสอง หกคูณสอง แสดงว่า c ก็จะมีค่าเป็น สี่สิบสี่ เพราะเกิดจาก ยี่สิบสอง คูณสอง อ่า เพราะฉะนั้นเราหาค่าได้แล้ว สิ่งที่โจทย์ต้องการก็คือ สอง เอ ลบ b บวก c เท่ากับเท่าไหร่ สอง คูณ สิบเอ็ด ลบ ยี่สิบสอง บวก สี่สิบสี่ ซึ่งบริเวณนี้ มีค่าเป็น ศูนย์ ถูกไหม ศูนย์ บวก สี่สิบสี่ คำตอบก็คือ สี่สิบสี่ นั่นเอง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ตอบช้อยข้อ งองูนะคะ ข้อห้าบอกว่ากำหนดเหตุให้ดังต่อไปนี้ เหตุมีอยู่สองข้อนะคะ ก็คือทุกจังหวัดมีคำว่าทุก ไฮไลท์เก็บไว้ก่อนเนาะ ทุกจังหวัดที่อยู่ไกลจากกรุงเทพ เป็นจังหวัดที่มีอากาศดี ขอไข่บอกว่าเชียงใหม่เป็นจังหวัดที่มีอากาศไม่ดี ข้อสรุปในข้อใดต่อไปนี้สมเหตุสมผล อ่ะ เรามาวาดก่อน อ่ะ อันเล็กๆเนี่ยให้เป็นไกลกรุงเทพ เพราะเขาบอกว่าทุกจังหวัดต้องโดนล้อมใช่ไหม โดนล้อมด้วย วงกลมของอากาศดี นะ หมายความว่าไง หมายความว่าไม่ว่าจะจิ้มตรงไหนในวงกลมเนี้ย ก็คือจะดีหมด อากาศจะดีหมดนะคะ แต่ข้อขอไข่บอกว่าเชียงใหม่เป็นอากาศ อ่ะ เป็นจังหวัดที่อากาศไม่ดี แสดงว่าเชียงใหม่อยู่ข้างนอก ถูกไหม เชียงใหม่อากาศไม่ดี อ่ะ มาดูช้อยข้อกอไก่ เขาบอกว่าเชียงใหม่เป็นจังหวัดที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพใช่ไหม อ่ะ อาจจะใช่ เก็บไว้ก่อน ขอไข่ได้พูดถึงแม้นาราธิวาสไม่ได้พูดตัดทิ้ง งองูตัดทิ้ง เหลือกอไก่กับคอควาย กอไก่บอกว่าเป็นจังหวัดที่อยู่ไม่ไกล คอควายบอกว่าเป็นจังหวัดที่อยู่ไกล เขาบอกว่าถ้าไกลเนี่ยอากาศจะดี ถ้าอากาศไม่ดีก็แปลว่าไม่ไกลนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ตอบช้อยข้อกอไก่ อยู่ที่การเล่นคำนะคะ คำ คือเรื่องการให้เหตุผลเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของวิชาคณิตศาสตร์เนาะ เพียงแต่ว่ามันจะเป็นพวกข้อความมากกว่านะคะ แต่อย่างข้อเมื่อกี้มันก็จะมีการคิดตัวเลขเหมือนกัน การให้เหตุผลมันจะมีสองแบบนะคะ คืออุปนัยกับนิรนัยนะคะ ถ้ามันไม่ได้ยากมากเนาะ คือตอนนี้โจทย์มันให้มาห้าตัวแล้วใช่ไหมขาดอีกห้าตัวเราก็สามารถหาเองได้นะคะ โดยใช้อ่ะลอกโจทย์ก่อน สอง ห้า สิบ สิบเจ็ด ยี่สิบหก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ซึ่งตัวนี้นะคะจะครบสิบจำนวนพอดี อ่ะ บวกสาม บวกห้า บวกเจ็ด บวกเก้า ต่อไปก็บวกสิบเอ็ด สิบสาม สิบห้า สิบเจ็ด แล้วก็สิบเก้านะคะ ยี่สิบหกบวกสิบเอ็ดได้สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบวกสิบสามได้ห้าสิบ ห้าสิบบวกสิบห้าได้หกสิบห้า หกสิบห้าบวกสิบเจ็ดได้แปดสิบสอง แปดสิบสองบวกสิบเก้าได้หนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยเอ็ดนั่นแหละ เพราะฉะนั้นอันนี้นะคะ ก็ตอบช้อยข้อคอควายได้เลยนะคะ พิจารณาการให้เหตุผลต่อไปนี้ เหตุให้มาสองอันนะคะ แต่ไม่ได้บอกอันแรกว่าคืออะไร ให้เป็น A แล้วก็บอกว่าเห็ดเนี่ยเป็นพืชมีดอก ผลก็เลยเห็ดเนี่ยเป็นพืชชั้นสูง สังเกตนะ เห็ดอ่ะเป็นทั้งพืชมีดอก เป็นทั้งพืชชั้นสูง ข้อสรุปข้างต้นสมเหตุสมผลถ้า A แทนข้อความไหน อ่ะ ถ้า A แทนข้อความไหนก็ไก่บอกว่า พืชชั้นสูงทุกชนิดมีดอก อ่ะดูนะ สมมติอ้อมวาดนะคะ อ่ะอันนี้คือวาดในช้อยของกอไก่นะ กอไก่บอกว่าพืชชั้นสูงทุกชนิดมีดอก นี่เป็นพืชชั้นสูงแล้วกัน อันนี้มีดอก แล้วเขาบอกว่าเห็ดเป็นพืชมีดอก อยู่ตรงนี้ก็ได้ อยู่ตรงนี้ก็ได้ นั่นหมายความว่าข้อกอไก่ไม่ใช่ละ เพราะมันอยู่ได้ทั้งสองที่นะคะ ลบออกเลยตัดทิ้ง ต่อมามาดูช้อยข้อสอง ข้อสองบอกว่า พืชชั้นสูงบางชนิดมีดอก หมายความว่ากราฟจะต้องเป็นอย่างนี้วงกลม อ่ะ อันนี้เป็นชั้นสูง อันนี้มีดอก แล้วโจทย์บอกว่าไง เห็ดเป็นพืชมีดอก เห็ดอยู่ตรงนี้ก็ได้ หรือตรงนี้ก็ได้ แล้วจะมาสรุปว่าเห็ดเป็นพืชชั้นสูงเนี่ยไม่ได้ เพราะว่ามันอยู่ได้สองที่ถูกไหม ตัดทิ้งนะคะ อ่ะ คราวนี้มาดูข้อขอไข่ พืชมีดอกทุกชนิดเป็นพืชชั้นสูง อันนี้เป็นพืชมีดอกทุกชนิดเลยก็คือโดนครอบหมดเลย เป็นพืชชั้นสูง เขาบอกว่าเห็ดเป็นพืชมีดอก แสดงว่าเห็ดเป็นพืชชั้นสูงถูกไหม ใช่เลย อันนี้นะคะ มีแค่กรณีเดียว ก็ตอบช้อยข้อคอควายได้เลย พืชมีดอกทุกชนิดเป็นพืชชั้นสูง อ่ะ ข้อแปดก็ดูจะยาวๆหน่อยนะคะ เพราะว่าให้เหตุกับผลเนี่ยมาสองอัน เขาบอกว่าพิจารณาการอ้างเหตุผลต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง ถ้าฝนไม่ตกแล้วเดชาไปโรงเรียน ปรากฏว่าฝนตก ผลก็เลยเดชาไม่ไปโรงเรียนเนี่ยมันถูกไหม ข้อสองบอกว่ารัตนาขยันเรียน หรือรัตนาสอบชิงทุนรัฐบาลได้ รัตนาไม่ขยันเรียน ผลบอกว่ารัตนาสอบชิงทุนรัฐบาลได้ คือคำพูดเหมือนจะง่ายนะ แต่ก็พางง อ่ะเดี๋ยวเรามาเช็คข้อหนึ่งกันก่อน ฝนไม่ตก เดชาไปโรงเรียน อ่ะก็จะได้เป็น อันนี้เป็นฝนไม่ตกละกัน ฝน ไม่ตก เดชาจะไป โรงเรียน อ่ะ ฝนไม่ตกคือในวงกลมตรงนี้ถูกไหม แต่เขาดันบอกว่าไง ฝนตก ฝนตกอยู่ตรงไหนได้บ้าง อาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ อาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ ซึ่งถ้าอยู่ตรงนี้แปลว่าก็ยังไปโรงเรียนอยู่ดี อยู่ตรงนี้แปลว่าไม่ไปโรงเรียน แล้วผลบอกว่าเดชาไม่ไปโรงเรียน อันเนี้ยไม่สมเหตุนะ ไม่สมเหตุ สมผล เพราะ ต่อให้ฝนตกอาจจะไม่ไปก็ได้เหมือนกันนะคะ อ่ะ ต่อมามาดูข้อสอง รัตนาขยันเรียน หรือรัตนาสอบชิงทุนรัฐบาลได้ อ่ะ เดี๋ยววาดให้ดู คำว่าหรือก็ก็เอาเรื่องของ union เนี่ย A union B มาช่วยนะคะ คือเอามาเกี่ยวกันนิดนึง รัตนาขยันเรียน หรือรัตนาสอบได้ อ่ะ สอบชิงทุนได้ อันนี้ก็ให้เป็นขยัน อันนี้ก็คือสอบชิงทุน เขาบอกว่าถ้ารัตนา ไม่ขยันเรียน ไม่ขยันเรียนคือตรงไหน ก็คือบริเวณนี้ ผลบอกว่าสอบชิงทุนได้จริงไหม จริง เพราะคำว่าหรือเนี่ยหมายความว่าเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ อันนี้คือสม เพราะฉะนั้น หนึ่งไม่สม สองสม คือช้อยข้อไหน คือช้อย อ่า ช้อยข้อคอควายนะคะ อันนี้ก็ตอบ คอควายได้เลย ข้อเก้ายาวกว่านะคะ ให้มาสามอันเลย พิจารณาผลสรุปต่อไปนี้ถามว่าข้อไหนถูก คือถ้าจะคิดแค่สองอันก็ไม่ได้ถูกไหม เพราะว่ามันมีสามอัน อ่ะ มาดูอันแรก ทุกคนที่อ่านหนังสือก่อนสอบจะสอบได้ อ่ะ อ่านหนังสือจะสอบได้ อันนี้อ่านเนาะ อ่านหนังสือ จะสอบได้ เขาบอกว่าสมชายสอบได้ สมชายสอบได้คือบริเวณไหน อาจจะอยู่ข้างในก็ได้ หรืออาจจะอยู่ข้างนอกตรงนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่า ผลสมชายอ่านหนังสือก่อนสอบอาจจะไม่จริง เหตุผลนะคะ เพราะว่าถ้าอยู่บริเวณนี้ เขาอาจจะไม่ได้อ่านก็ได้ ถูกไหม อันนี้คืออาจ ไม่ได้อ่าน เพราะฉะนั้นผลสรุปมาแบบเนี้ยว่าเขาอ่านนะ แสดงว่าเนี้ยยังไม่สมเหตุสมผลนะคะ หนึ่งไม่สม ตัดช้อยข้อกอไก่ทิ้ง ถูกไหม ข้อสองบอกว่าทุกครั้งที่ฝนตกจะมีฟ้าแลบ อ่ะ ข้างในก็เป็นฝนตกไปเลย ข้างนอกก็จะเป็น ฟ้าแลบนะคะ เขาบอกว่าวันนี้ฟ้าไม่แลบ ฟ้าไม่แลบก็คืออยู่บริเวณไหน อยู่ด้านนอกไปเลย หมายความว่าไง หมายความว่าฝนก็ไม่ได้ตก แสดงว่าอันเนี้ยก็ถูกอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตัดช้อยข้อจอจานทิ้ง สุดท้ายก็คือต้องคิดข้อสามอยู่ดีถูกไหม เขาบอกว่าแมวบางตัวไม่ชอบกินอ่าไม่ชอบกินปลาอ่าอันนี้ก็วาดมีแค่บางตัวนะอันนี้ก็ให้เขียนว่าเป็นแมว อันนี้คือกินปลา ถ้าไม่ชอบกินปลาคือบริเวณไหน คือบริเวณนี้ถูกไหมก็คือไม่กินปลาเลย เขาบอกว่าเหมียวเป็นแมวของฉัน เหมียวอยู่ตรงไหนได้บ้าง เหมียวอยู่ได้สองที่นะคะ คือบริเวณนี้กับบริเวณนี้ ถ้าอยู่บริเวณนี้แปลว่าไม่กิน ถ้าอยู่บริเวณนี้แปลว่ากิน แล้วเขาบอกว่าไง เหมียวไม่ชอบกินปลา แสดงว่าถูกหรือผิด สรุปได้ไหม ไม่ได้นะคะ อันนี้ก็ไม่สมเหตุสมผลเหมือนกัน เพราะว่าเหมียวเนี่ยมันอยู่ได้สองที่ มันจะกินหรือไม่กินก็ได้ แต่อันนี้เขาดันสรุปมาเลยว่ามันไม่ชอบกินปลานะ ก็แสดงว่ายังไม่สมเหตุสมผลนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่สมเหตุสมผลเนี่ยมีเพียงแค่ข้อสองข้อเดียว เพราะฉะนั้นตอบช้อยข้ององูนะคะ อ่ะข้อสุดท้ายของวันนี้นะคะ เขาบอกว่าอ่ะให้เหตุมาสามอันเลยให้เหตุกับผลมาถามว่าข้อไหนถูก ก็ให้หาเหมือนเดิมแหละ อันไหนสมเหตุสมผล อันไหนไม่สมเหตุสมผลนะคะอ่ะข้อแรกเขาบอกว่าทุกครั้งเลยที่ฝนตก การจราจรจะติดขัด อ่ะงั้นอันนี้ก็เป็นฝนตก จราจรติดขัด ผลบอกว่าอ่ะมันเขาบอกว่าวันนี้การจราจรติดขัด จราจรติดขัดอยู่ได้สองที่นะ ก็คือในนี้ก็ได้ หรือตรงนี้ก็ได้ อาจจะเป็นฝนตกด้วย หรือฝนไม่ตกด้วยก็ได้ แต่ผลมันดันบอกว่าวันนี้ฝนตก ซึ่งอาจจะไม่จริง อันนี้ต้องเขียนว่าไม่สมเหตุสมผลนะคะ อันนี้ไม่สม เพราะถ้าอยู่บริเวณนี้แปลว่า ฝนไม่ตกถูกปะอ่ะคราวนี้มาดูข้อสองเขาบอกว่าดำไม่ชอบกินผัก ทุกคนที่กินผักมีสายตาดี อ่ะมีวงกลมสองอันก่อนเนาะ ก็คือกินผัก ทุกคนที่กินผักเนี่ย จะสายตาดีนะ แต่ดำไม่ชอบถูกไหมแสดงว่าดำก็ต้องอยู่ข้างนอก เขาก็เลยบอกว่าดำสายตาไม่ดีจริงไหม จริง เพราะว่าดำอยู่ข้างนอกนะคะ ข้อสามผู้ที่ประหยัดจะไม่ยากจน อ่ะมีวงกลมสองอันเหมือนเดิม วาดวงกลมแต่มันเป็นสี่เหลี่ยม อ่ะผู้ที่ประหยัด อันนี้คือประหยัด ก็คือจะไม่ยากจน เขาบอกว่านายมีเป็นคนยากจน ซึ่งจะอยู่ในนี้ไม่ได้เลย เพราะเขาบอกว่าวงกลมนี้คือไม่ยากจนถูกไหม นายมีเป็นคนยากจน งั้นอยู่ข้างนอก แสดงว่านายมีเป็นคนไม่ประหยัดจริงไหม จริง เพราะฉะนั้น ข้อที่สมเหตุสมผลนะคะ มีสองข้อเท่านั้นคือข้อสองกับข้อสาม อันนี้ก็ตอบช้อยข้อคอควายได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องการให้เหตุผลเนาะแบบว่า ไม่ได้ยากมากอ่ะไม่ได้ยากมาก ไม่ได้ง่ายมากนะคะ เพียงแต่ว่ามันก็ก้ำกึ่งเนาะมันอยู่ที่การเล่นคำนะคะ อย่างเช่นคำว่า และคำว่าหรือคำว่าเลือกอย่างเงี้ย ต้องตีความดีๆนะ อย่างอย่างคำว่าบางคนอย่างเงี้ยคำว่ามีก็แปลว่าบางคน แต่ไม่ได้ใช้คำว่าบางคนเลย คือให้เราวิเคราะห์นิดนึง บางคนก็คือวงกลมเนี่ยจะเกี่ยวกันแต่แต่ไม่ได้ครอบกันหมด แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เจอคำว่าทุกคน อันนี้ก็คือจะโดนครอบทั้งวงกลมเลย อ่ะแล้วก็สำหรับโจทย์พรุ่งนี้นะคะ วันที่ห้ากรกฎาคมวันจันทร์เนาะก็จะเป็นเรื่องนี้นะคะ ครั้งสุดท้าย เรื่องนี้จะมีแค่สองครั้งเท่านั้นนะคะ ส่วน วันอังคารเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนเรื่องและยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ